ครอบครัวที่ดีย่อมมีความภูมิใจ ในครอบครัว สมาชิกจะไม่อายที่ถูกนับเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนั้นๆ แต่มันน่าเศร้าที่ผมเองได้พบผู้เชื่อหลายคน ซึ่งไม่เคยแสดงตัวอย่างเปิดเผยว่าเขาอยู่ในครอบครัวฝ่ายวิญญาณนี้ ตามที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงบัญชาเอาไว้ นั่นคือโดยการรับบัพติศมาสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคุณได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้า มันเป็นการประกาศต่อสาธารณะ และประกาศให้โลกใบนี้ได้รู้ว่า ฉันไม่อายที่จะเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้า ในวันนี้คุณได้รับบัพติศมาในน้ำแล้วหรือยัง พระเยซูคริสต์เจ้าทรงบัญชาให้ทุกคนที่อยู่ในครอบครัวของพระองค์ทำสิ่งที่สวยงามนี้ ก่อนพระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พระองค์ได้ตรัสสั่งเอาไว้ว่า จงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ ให้พวกเขามาเป็นสาวกของเรา ให้บัพติศมาพวกเขาในพระนามพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ มัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สิบเก้า เป็นเวลาหลายปีก่อนที่ผมจะกระโจนเข้าสู่งานรับใช้ของพระเจ้า ที่ผมสงสัยว่าทำไมพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์เจ้านี้ จึงให้ความสำคัญกับบัพติศมาเท่าเทียมกับงานที่สำคัญสำคัญคือการประกาศและสร้างสาวก ทำไมบัพติศมาในน้ำจึงสำคัญนักหนา แล้วผมก็ตระหนักได้ว่าเพราะมันแสดงถึงพระประสงค์ประการที่สองของพระเจ้าในชีวิตของพวกเรา การเข้าร่วมในสามัคคีธรรมแห่งครอบครัวนิรันดร์ของพระเจ้า บัพติศมามีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆ บัพติศมาประกาศความเชื่อของคุณ ประกาศว่าคุณได้เข้าร่วมในการถูกฝังขององค์พระเยซูคริสต์และการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์เป็นสัญลักษณ์ของการตายจากชีวิตเก่าของคุณ และประกาศชีวิตใหม่ของคุณในพระเยซูคริสต์และยังเป็นการเฉลิมฉลองที่คุณได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า บัพติศมาของคุณเป็นภาพฝ่ายร่างกายของความจริงฝ่ายจิตวิญญาณของคุณ มันเล็งถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าทรงนำคุณเข้ามาสู่ครอบครัวของพระองค์ เพราะว่าถึงเราจะเป็นพวกเยียวหรือพวกกรีกเป็นทาสหรือไม่ใช่ทาสก็ตาม เราทั้งหลายได้รับบัพติศมาโดยพระวิญญาณองค์เดียวเข้าเป็นกายเดียวกัน หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่สิบสาม บัพติศมาไม่ได้ทำให้คุณเป็นสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้า ความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นที่นำคุณเข้าสู่ครอบครัวนี้ แต่บัพติศมาแสดงว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของพระเจ้า เช่นเดียวกับแหวนแต่งงาน ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจที่มองเห็นได้ เพื่อให้ระลึกถึงคำสัญญาที่จารึกไว้ในใจของคุณ มันเป็นการกระทำที่บ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะคอย จนกว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เงื่อนไขเดียวในพระคัมภีร์คือ คุณต้องเชื่อ กิจการบทที่สองข้อสี่สิบเอ็ด บทที่แปดข้อสิบสองถึงข้อสิบสาม และข้อสามสิบห้าถึงสามสิบแปด ในพระคัมภีร์ใหม่ ผู้คนได้รับบัพติศมาทันทีที่เขาเชื่อในวันเพนเทคอสต์ สามพัน คนได้รับบัพติศมาในวันเดียวกันกับที่พวกเขากลับใจมาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์อีกครั้งหนึ่งผู้นำชาวเอธิโอเปียได้รับบัพติศมาณจุดเดียวกับที่เขากลับใจเปาโลกับซิลาก็ให้บัพติศมาแก่ในคุกที่เมืองฟิลิปปีและครอบครัวของเขาในเวลาเที่ยงคืนในพระคัมภีร์ใหม่การบัพติศมาไม่มีการคอยท่าถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้รับบัพติศมาเพื่อแสดงออกว่าคุณเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าครบถ้วนทุกกระบวนการก็จงทำทันทีที่คุณทำได้ตามที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงบัญชาเอาไว้อาเมน